บ่ได้ออกหมาย 2-3 มื้อครับ เนื่องจากฝนตกหนักครับ เบิ่งสภาพหมายแล้ว น้ำขุ่นเลยครับผม แต่นี่เคยแปนจักเอาปลามาจั่งใดครับผม <laughs> ปลาติดเลย น้ำพัดมา ออกมาจากช่วงเทิงครับ ที่เคยเป็นป่าตัวนี้เปิดออกมา ไหลลงมานำน้ำครับ ไหลลงมาหยุดอยู่นี้ครับ บัดทีนี้ คือบ่ครับมื้อนี้ ขุ่นอีหลีเลยครับผม ปลาก็สงสัยสิตื่นอยู่ครับ เพราะว่าหญ้าตัวนี้เลิกออกใหม่ๆ นี่ ทางล่างพุ้นก็ขึ้นบ่ได้แล้วครับ ขุ่นอีหลีครับ น้ำขึ้นสูงครับ ลงไปบ่ได้ โอ้ ฝนมันมาแฮงเหลือเกินคืนวานนี้ครับ นั่งลุ้นต่อมื้อนี้สิมีโตให้เห็นบ่ครับนี่ ไปครับ ติดตามนำกัน เบิ่งนำกัน สิมีโตไหม ไปลุ้นนำกันครับ ตัดสินใจแล้ว ว่าสิขึ้นห้างนี้ลองเบิ่งครับผม แต่ว่าต้องลุยน้ำเข้าไปครับ น้ำก็ระดับประมาณเพียงเอิกหรือเพียงแอวบ่จักครับ เพราะน้ำมันขึ้นมาหลายครับช่วงนี้ ฝนตกแฮงคืนเดียวครับ น้ำขึ้นเต็มเลยครับผม แต่อีกบ่โดนเพิ่นก็ปล่อยออกอีกคือเก่าแล้วครับผม ลักษณะแล้ว ต้องได้ลุยเข้าไปเนี่ย แต่กี้บ่มีน้ำครับ ลงไปเฮ็ด แต่น้ำขึ้นมาประมาณเกือบเมตรนะครับ ฝนตก จากน้ำแห้งๆ หรือประมาณเมตรหนึ่งได้ครับ ระดับน้ำขึ้นเกือบเมตรอยู่แล้ว เพราะแถวนี้บ่มีน้ำ ได้เหยียบน้ำลงไปแล้วครับ นี่คือว่าครับมัน ปลายังตื่นหมายนี่ นี่เนี่ยอะไรสิเข้าบ่ครับ โอ้ เป็นได้กินบ่เนาะครับมื้อนี้เนาะ ไปครับ ละย่องๆ ขึ้นห้างแล้วครับผม สภาพหมายก็เบิ่งเอาโลดครับ จักสิตกยามใดฝนก็ได้ ไปครับ ขออนุญาตแต่งตัวจะเข้าครับผม เจอกันเทิงห้างเลยครับผม ฝนตกคืนเดียวครับผม ตกหนักอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม น้ำขึ้นมาเกือบเมตรครับ น่าจะเมตรได้ครับ เพราะว่าถึงโคนขาผมพอดีครับ ได้ถอดกางเกงลงมาครับผม เสียดายครับผม ขึ้นไวโพด แต่ว่าอีกบ่กี่มื้อคันเพิ่นปล่อยก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับผม ลดลงอีกประมาณ 50 เซนนี่ก็น่าจะเห็นโตปลาแล้วล่ะครับ นั่งลุ้นเบิ่งบักหลายครับ หาเลาะฝั่งเข้ามา สิมีแต้มบ่มีแต้มก็จั่งถ่าเบิ่งเอาครับ ลองเบิ่งครับ สภาพหมายบ่เป็นใจครับ อากาศก็บ่เป็นใจปานใดครับมื้อนี้ ถือว่ามีแต้มก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโชคดีหลายเติบครับ ไปครับ ขออนุญาตติดอุปกรณ์จะเข้าครับผม นั่งลุ้นนำกัน ว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ กับน้ำขึ้นๆ หาหมายยากๆ นี่ครับ ท่วมเบิดคู่ห้างแล้วครับผม เฮ็ดไว้ ท่วมขึ้นเบิดครับ ท่วมขึ้นเกือบมิดแล้วครับผม เข้าไปบ่ได้แล้วครับผม อยู่นั่นนะ ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ จึงเข้าไปได้ เดี๋ยวสำหรับผมแล้ว บ่มีเรือนำเพิ่นครับ <laughs> ไปครับ ติดอุปกรณ์คราวหนึ่ง นั่งลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีโตเข้ามาบ่ ไปลุ้นนำกันเลยครับ 4 โมงแลงครับผม บรรยากาศหมายก็น้ำนิ่งแล้วครับ ลมเริ่มนิ่งแล้ว แต่ว่าปลาก็จิบอยู่ไกลแฮงครับมื้อนี้ บ่มีโอกาสได้ลั่นเลยครับ ขึ้นไวลงไวครับ บักไล่ บ่ลอยคือแต่เก่าครับ สงสัยหางผมมันต่ำเนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันหนุนขึ้นอีก เฮ็ดให้น้ำขึ้นมาหาคนหลายเนาะ เฮ็ดให้หางมันต่ำครับผม หางนั่นก็ท่วมขึ้นมากันครับผม ท่วมขึ้นมาสูงเติบ บรรยากาศสภาพหมายก็ได้ โอ้ย ค่ำนะครับ คลิปนี้ก็คือสิเบิดหมานนะครับผม ไปนั่งถ่ารอคอยมาเห็นจิบแต่ละบาดก็ โอ้ จิบยังกะจรวดครับ ขึ้นปุ๊บลงปั๊บ มีโอกาสเห็น แต่ปลดเซฟนำก็บ่ทันครับผม อย่าว่าแต่สิได้เล็งเลย ถึงตื่นน้ำอยู่มั้งครับ น้ำมันขึ้นมาใหม่ รออีก 2-3 มื้อครับ ให้น้ำอยู่โตก่อนครับ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่ครับ บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ครึ้มแน่ลมแน่ เพิ่งก็เงียบลมไปเมื่อกี้ครับผม ตอนสุดท้ายเงียบลมก็สิได้กลับบ้านนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คือยังสิบ่มีแต้มนะครับผม เพราะว่าเราบ่มีโอกาสได้ลั่นเลยนะครับ เห็นแต่ปลาจิบครับ มันบ่มีโอกาสได้เล็งซะเลย เสียดายอยู่ครับผม จิบปุ๊บลงปั๊บ โอ้ย เร็วแฮงครับ ไว้โอกาสหน้าครับผม อีกจัก 2-3 มื้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาหาเลาะเบิ่งหมายใหม่ครับ ที่มันมีหม่องเข้า มื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ซะก่อนครับผม ธรรมดานะครับเนาะ การหากิน ก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานไปนั่นล่ะ ปะปนกันไปครับผม ฝากไว้นำแน่ครับผม ฝากติดตามไปชมผลงานคลิปหน้าครับผม อาจจะมีโตให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือจั่งสิกลับบ้านกับแห้วหัวใหญ่แล้วครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ